สีใหม่ ลุคใหม่ สไตล์ใหม่ ไม่ว่ารถคุณจะใหม่หรือเก่าจบได้ด้วย wrap ฟิล์มเปลี่ยนสี สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ สามสาม Clean Garage วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆที่กำลังมองหาและอยากจะเปลี่ยนสีรถของคุณนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่สามารถมาเลือกการ wrap ฟิล์มเปลี่ยนสีได้นะครับ ซึ่งทางร้านเรามีทั้งเกรด พี อี ที แล้วก็ ที พี ยู เลย การเปลี่ยนสีนะครับตอบโจทย์ก็คือหนึ่งเลยครับ รวดเร็วทันใจ สวยเรียบเนียนไม่ต่างจากการทำสีรถใหม่ๆเลยเผลอๆจะเนียนกว่าด้วย และเนื้อฟิล์มเกรด พี อี ที และ ที พี ยู ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเนื้อเนียนมากๆ แค่ พี อี ที ก็สุดแล้วมีความเงาแบบกระจกเลย ดูไม่เป็นสติกเกอร์แน่นอน ดูเป็นสีรถจริงๆเลย และผสานการติดตั้งของเราเนียนกริบทุกจุดอย่างแน่นอนสำหรับรถใหม่สามารถเลือกการ wrap เปลี่ยนสีที่เราได้เลย มีเฉดสีคุณเลือกมากมาย คุณอยากได้แบบไหนตรงร่นจากสีเดิมรถยี่ห้อไหน หรือสีพิเศษเหลือพิเศษแบบไหนเรามีครบหมดเลย และมีตัวฟิล์มสีเนี่ยรองรับอยากทำวันนี้เข้าได้เลย หรือรถเก่านะครับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วอยากจะบิ้วความตั้งใจเดิมเนี่ยคุณอาจจะอยากจะไปทำสีใหม่ ซึ่งการทำสีเนี่ยหนึ่งต้องใช้ระยะเวลา ถ้าจะเอาให้ดีก็ต้องมี สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือน ถ้าเอาให้เนี้ยบ แล้วก็การทำสีเนี่ยบางทีทำแล้วไม่จบ ตรงนี้พ่นไม่เต็มพ่นไม่ถึง หรือเตรียมพื้นก่อนพ่นไม่ดี มันก็มีผลกับสีในระยะยาว แต่การที่จะเปลี่ยนลุคของรถคุณให้กลับมาใหม่ได้เนี่ยก็มีหนึ่งตัวเลือกครับก็คือการ wrap เปลี่ยนสีนั่นเอง ซึ่ง wrap เปลี่ยนสีของเรานะครับจะตอบโจทย์ให้ได้ เพราะว่าตัวฟิล์มสีเนี่ยรับประกันให้ถึง สาม ปีนะครับเกรด พี อี ที นะถ้า ที พี ยู ก็ ห้า ปีไปเลย ซึ่งอยู่ได้เงางาม สวยสดงดงามเหมือนทำสีใหม่ และไม่ต้องรอนานครับ สองสาม วันก็เสร็จเนียนกริบเหมือนทำสีเลย ไม่ต้องเป็นห่วงว่าตรงนี้จะด้านไม่ด้านนะครับเพราะว่ามันเท่ากัน และคุณภาพของฟิล์มเปลี่ยนสีของเราคัดสรรมาแล้วไม่ต่างอะไรจากสีจริงเลย แถมปกป้องริ้วรอยได้ด้วย มีระบบการฟื้นฟูตัวเองด้วย ครบจบแบบนี้ไม่ว่ารถคุณจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่า สามารถมาเลือกการ wrap เปลี่ยนสีที่เราได้เลย เรามีตัวอย่างให้คุณดู คุณอยากได้สีไหนคุณไป save มาจากในอาจารย์กูก็ได้ครับ แล้วคุณส่งมาให้เราดู เดี๋ยวเราจะส่งตัวอย่างให้คุณดูว่าแบบนี้คุณโอเคหรือไม่ หรือว่าจะมาดูชาร์ตสีที่แท้จริงของที่ร้านเราก็ได้ เรายินดีให้คำปรึกษากับเพื่อนๆทุกท่านอย่างแน่นอน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูผลงานการติดตั้งของผมนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะรถเก่ารถใหม่ได้แบบนี้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวก็มาดูครับ ด้านหน้าก่อนเลยนะครับอ่านี่ครับเราติดมุมสันคุณเห็นไหม เก็บเนียนกริบทุกจุดนะครับนี่ เก็บหมดนะครับ ตรงนี้ไม่มีบากนะครับ ติดชิ้นเดียวเลยนะครับ อยู่กึกเลย เก็บหมดนะครับนี่ตามพวกนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึง ครับนี่ เนียนกริบทุกจุด หูกระจกคุณดู โอ้โห สุดทุกตารางครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากได้งานแบบนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูผลงานกันนะครับ ว่าผลงานของผมนะครับ สวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ